สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการท้องถิ่นไทยของเราอีกครั้งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะตอนนี้ปุ้มก็ได้มายืนอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ
ภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาเมืองน่าอยู่ รวมทั้งการสืบสานศิลปะ งานจักสานใหญ่เกิดขึ้นมาจากการลงแรง ลงใจ ร้อยรักถักทอเครื่องจักสานขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในพิธีบุญ แล้วเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดู ได้ความรู้ ได้แรงบันดาลใจ และให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ซึ่งที่ไหนๆก็ไม่มีนอกจากที่นี่ พนัสนิคม ชลบุรี
เทศบาลเมืองพนัสนิคมเนี่ยก็ได้มีแนวไอเดียที่จะทำถนนจักสานขึ้นมา ก็จะได้เห็น นะครับความหลากหลายของเครื่องจักสานตั้งแต่ระดับ ชาวบ้านถึงระดับมีการพัฒนาที่อย่างเรียกว่ามีคุณภาพนะครับ ซึ่งเราใช้ชื่อว่า ถนนจักสานอาหารเมืองพนัส
และที่น่าชื่นชมอีกเรื่องของเมืองพนัสนิคม ก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างชาญฉลาด ด้วยการนำวัตถุดิบธรรมชาติมาทำเป็นสมุนไพรใช้ในชีวิตประจำวัน จุลินทรีย์ในสมุนไพรก็จะไหลไปตามท่อระบายน้ำ ทำให้น้ำไม่เน่าเสีย ได้ประโยชน์หลายอย่าง และยังสร้างรายได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าพนัสนิคมเป็นตัวอย่างหนึ่งของท้องถิ่นในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะนั่นคือวันท้องถิ่นไทยค่ะมาร่วมให้กำลังใจกันนะคะกับการทำงานบริการประชาชนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ